ท่าน สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราทั้งหลาย ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขอแถลงข่าว ต่อพี่น้องสื่อมวลชนในนามของพรรคเพื่อไทยและสมาชิกที่มา ร่วมแถลงอยู่ในวันนี้ ต่อกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ในเรื่องการจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ก็จากการที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 เรื่องอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตามคำร้องของท่านประธานรัฐสภา ที่ได้ส่งไป อันสืบเนื่องมาจากการเสนอญัตติ ของสมาชิกวุฒิสภา ท่านเปรมศักดิ์ เพียยุระ และการเสนอญัตติของท่านวิสุทธิ์ ชัยณรุณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นประธานสสของพรรคเพื่อไทย เรื่องแรกก็คือว่าเนื่องจากคำวินิจฉัยฉบับเต็ม คำวินิจฉัยส่วนตนยังไม่มีการประกาศออกมา โดยเปิดเผย พวกเรา ก็ติดตามเพียงคำแถลง ซึ่งเป็นเอกสารที่ปรากฏ อยู่ในสื่อมวลชนทั้งหลาย ของศาลรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยจริงๆ คำวินิจฉัยเต็มๆจึงยังไม่ออกมา ก็ จากคำแถลงก็ยังมีประเด็นที่มีความสับสน ยังมีประเด็นที่เรา คิดว่าอาจจะมีปัญหาถกเถียงกันในเรื่องคำวินิจฉัยในหลายประเด็นเหมือนกัน เช่น คำวินิจฉัยที่ว่า รัฐสภา ไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ซึ่งความหมายก็คือว่าการปฏิเสธหลักของสสร ที่เลือกตั้งจากประชาชนโดยตรง คำวินิจฉัยเช่นนี้เนี่ยพวกเราเห็นว่า ขัดต่อหลักที่เคยรับรู้กันมาว่า ประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย มีอำนาจที่จะสถาปนารัฐธรรมนูญได้ แถมประเด็นนี้ ถ้าท่านไปดูตามคำร้องที่เราส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ปรากฏ คำร้องว่าเราร้องขอให้วินิจฉัยแต่อย่างใด ถัดไปนะครับท่านที่เคารพครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวเนี่ยบางฝ่ายก็ขออนุญาตที่เรียนว่า ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเพราะญัตติของพรรคเพื่อไทยนี่เอง นะที่เสนอไปเป็นเหตุให้ต้องส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ และในท้ายสุดเนี่ยทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องยุ่งยากสลับซับซ้อนตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ทีนี้ก็ต้องเรียนว่าถ้าท่านสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนได้ติดตามเรื่องนี้ ก็จะทราบดีว่า ทันที ที่มีการตัดสินใจบรรจุระเบียบวาระ ของพรรคประชาชนและของพรรคเพื่อไทยเข้าไปในรัฐสภา ในครั้งนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็จำได้นะครับผมเรียนย้ำเลยเพราะอยู่ในเหตุการณ์ด้วย สมาชิกหลายท่านก็บอยคอต ไม่เข้าร่วมประชุม หลายท่านโต้แย้งว่าประธานรัฐสภาไม่มีอำนาจที่จะบรรจุคำวินิจฉัย แต่ว่าบางฝ่ายก็บอกว่าก็เดินหน้าต่อไปเลย เพราะว่าอะไรเรามีอำนาจที่จะวินิจฉัยได้ พรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าเราเอาตามความจริงแล้วมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ จึงพยายามติดต่อทุกฝ่าย ท้ายสุดก็ได้เป็นข้อยุติว่า ให้รัฐสภามีมติ เพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 เพราะฉะนั้นว่าไปแล้วเราทำไปเพื่อแก้ปัญหาว่าทำอย่างไรถึงจะแก้ปัญหาของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ค้างอยู่ได้ สาระสำคัญโดยสรุปที่อยากกราบเรียนโดยรวมที่เราอ่านจากคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ ได้ความดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งได้ความ มติว่ารัฐสภามีอำนาจริเริ่ม หรือแสดงความต้องการ เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติ ให้ความเห็นชอบ ว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อน นี่คือคำวินิจฉัยในประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองมีว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะต้องเป็นไปตามหมวด 15 หมวด 15 นี่ก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยว่าการดำเนินการต้องเป็นไปตามหมวด 15 ก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องผ่านกระบวนการ ทำรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม หมวด 15 ถัดไปครับรัฐสภามีอำนาจที่จะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้ แต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง อันนี้ผมกลับเรียนไปแล้วว่าเหมือนกับว่าเท่ากับว่าปฏิเสธการเลือกสสรโดยตรง ประการที่ 4 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องมีการจัดให้มีการออกเสียงประชามติ 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ครั้งที่ 2 ให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไร ครั้งที่ 3 ภายหลังรัฐสภาทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ที่สำคัญก็ขมวดว่าการออกเสียงประชามติครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 อาจจัดรวมกันไปก็ได้ สาระสำคัญของคำวินิจฉัยที่ออกมาเมื่อวานนี้ ผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว พรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าแม้จะมีปัญหาอุปสรรคมีขั้นตอนต่างๆเพิ่มขึ้นและยังเป็นปัญหาถกเถียงกันอยู่ แต่พรรคของเราในฐานะผู้ที่ริเริ่มและติดตามเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาโดยตลอด ยังคงยืนยันที่จะดำเนินการในเรื่องการแสวงหาการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้เป็นประชาธิปไตยต่อไป เมื่อวิเคราะห์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้ว เราเห็นว่าเราจะดำเนินการดังต่อไปนี้ ประการที่ 1 เมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องเป็นไปตามหมวด 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ดังนั้นจึง ต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติในหมวด 15 ในเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่อาจดำเนินการเป็นประการอื่นได้ โดยรัฐสภาพิจารณาเป็น3 วาระ แล้วต้องนำไปประชามติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 256 วงเล็บ 8 สรุปก็หมายความว่าเราจำเป็นต้องเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหมวด 15 เพิ่มว่าด้วยวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วหลังจากรัฐสภามีมติเป็น3 วาระ ก็ต้องไปถามประชามติตามมาตรา 256 วงเล็บ 8 ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ สำหรับคำวินิจฉัยที่ว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่อาจกระทำโดยสสร ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน แม้เราจะเห็นว่าอาจจะขัดต่อหลักการที่เคยพูดกันว่าประชาชนมีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ เมื่อคำวินิจฉัยออกมาเช่นนี้แล้ว เราก็ยังเห็นว่า อาจจะกระทำโดยการเลือกสสร โดยทางอ้อม อาจจะกระทำโดยรัฐสภามีมติแต่งตั้งสสร ไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรง หรืออาจจะกระทำโดย รัฐสภามีมติตั้งกรรมาธิการ ของรัฐสภา ก็ได้ ส่วนการจะกระทำโดยวิธีใด พรรคเพื่อไทยคิดว่าเราจะมีคณะทำงานไปคิดเรื่องนี้ ไตร่ตรองให้รอบคอบ และนำเสนอตอนเราเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15 ต่อสภาในภายหลัง ถัดไปครับท่านที่เคารพครับสำหรับการทำประชามติ เนื่องจากการ ดำเนินการตามที่แถลงไปนั้น ต้องแก้ไขหมวด 15 เพิ่มเติมหมวด 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ซึ่งโดยหลักแล้วในเรื่องนี้ต้องทำประชามติอยู่แล้ว ส่วนปัญหาว่า จะทำประชามติครั้งที่หนึ่งเมื่อไหร่ จะทำประชามติครั้งที่สองเมื่อไหร่ หรือครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองจะรวมกันหรือไม่ เราเห็นว่า เรื่องการทำประชามติ ตามพรบประชามตินั้น ไม่ว่าจะเป็นฉบับเก่าหรือฉบับที่กำลังจะแก้ไข ประชามติจะเกิดขึ้นได้ ในเมื่อหรือต่อเมื่อ เช่นรัฐสภามีมติส่งให้รัฐบาลดำเนินการ หรือข้อสองเมื่อรัฐบาลเห็นสมควร เพราะนั้นการทำประชามติครั้งที่หนึ่งเมื่อไหร่ครั้งที่สองเมื่อไหร่หรือจะทำพร้อมกันเมื่อไหร่ จึงอยู่ที่การตัดสินใจของรัฐบาลด้วย เรื่องนี้เราเห็นว่าก็เป็นเรื่องที่รัฐบาล จะต้องไปตัดสินใจ ซึ่งเงื่อนไขก็จะมีอยู่หลายประการว่าเช่น จะยุบสภาเมื่อไหร่ เช่นจะทำประชามติ เมื่อไหร่ หลังจากรัฐบาลยุบสภาแล้วจะยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเสร็จเมื่อไหร่ เราคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลต้องไปคิด ในเรื่องนี้ แต่ของเราก็มีหน้าที่เสนอ นะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 256 หมวด 15 นะว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไป นะครับ คำถามประชามติครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองควรต้องมี เราคิดกันโดยเร็วเราคิดว่าจากคำวินิจฉัยเนี่ยคำถามมันควรจะมีสองคำถาม คำถามที่หนึ่งก็คือเป็นคำถามแรก เห็นชอบว่า สมควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ นี่คือคำถามครั้งที่หนึ่ง คำถามครั้งที่สอง ต้องถามว่าเห็นชอบกับหลักเกณฑ์วิธีการสาระสำคัญเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตามรายละเอียดที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่ ส่วนจะถามพร้อมกันหรือไม่อย่างไรเมื่อไหร่เป็นเรื่องรัฐบาลมีหน้าที่ไปตัดสินใจเรื่องนี้ ซึ่งเราก็คิดว่ารัฐบาลก็ต้องไปคิดละเรื่องนี้ ในท้ายที่สุดครับก็เรียนว่าพรรคเพื่อไทยและพวกเราก็ขอยืนยันตามเจตนารมณ์เดิม ว่า จะผลักดัน และเดินหน้าให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไป เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยให้มากที่สุด นะครับแม้จะมีความยากลำบากก็จะพยายามอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถ ครับนี่คือคำแถลงของพวกเราและพรรคเพื่อไทย ผมขออนุญาตให้ท่านจตุรนต์ฉายแสงเพิ่มเติมรายละเอียดบางประการ นะครับต่อสื่อมวลชนครับขอบคุณครับ
คือ <coughs> พรรค เพื่อไทยพรรคประชาชนได้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 และประธานสภาบรรจุ เข้าระเบียบวาระแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ มีการพิจารณา นี้เมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาอย่างนี้ พรรคเพื่อไทยก็จะต้อง เสนอญัตติ แก้ไขรัฐธรรมนูญ มาตรา 256 ใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และก็เพื่อให้ มีทางออกที่ดีที่สุด ที่จะทำให้ประชาชนมามีส่วนร่วม ในการคิดในการ ช่วยกัน จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต่อไปในอนาคต ในเรื่องนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ ยินดีนะครับและอยากจะ แสดงความตั้งใจว่า อยากให้มีการร่วมมือกัน ระหว่างพรรคการเมืองต่างๆ ไม่แบ่งเขาแบ่งเรานะครับเพื่อที่จะ ช่วยกัน แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ใน 256 วงเล็บ 8 ซึ่งก็หมายความว่า จะมีการทำประชามติ เมื่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นผ่าน วาระที่ 3 ของรัฐสภาแล้ว การร่วมมือนี้ ถ้าทำได้ก็จะเกิดกระบวนการวิธีการ ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้น ขณะนี้รัฐสภาหรือ คณะรัฐมนตรียังไม่มีองค์กรใด แสดงความต้องการ หรือแสดงความริเริ่มในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการจัดทำประชามติ ซึ่งท่านอาจารย์ชูศักดิ์ก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับว่า เป็นเรื่องที่ จะเกิดขึ้นจากการที่รัฐสภาลงมติให้ครม.ทำหรือครม.จะไปริเริ่มเอง ทีนี้ ที่เราอยากจะเชิญชวนก็คือว่า เมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการจัดทำประชามติ ครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 สามารถรวมกันได้ ท่านอาจารย์ชูศักดิ์ก็ได้กล่าวไปแล้วว่าอันนี้ขึ้นกับการตัดสินใจของรัฐบาลค่อนข้างมากว่าจะทำอย่างไร เราก็อยากจะเรียกร้องต่อพรรคการเมืองต่างๆและก็เรียกร้องต่อรัฐบาลที่กำลังจะเข้ามาบริหารประเทศนี้ ว่า น่าจะมาช่วยกันคิด หาทางว่าทำอย่างไร ที่จะทำให้การจัดทำประชามติสองครั้งเนี่ยเกิดเอามารวมกันเป็นครั้งเดียวได้ เราไม่ต้องเสียเวลานานไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณ แต่ในการจะทำอย่างนี้ได้ต้องเกิดการหารือกันตั้งแต่เรื่อง จะ แก้ไขมาตรา 256 อย่างไร การแลกเปลี่ยนนี้เพื่อหาข้อสรุปที่ดีที่จะเป็นที่ยอมรับของรัฐสภาก็เป็นเรื่องสำคัญ ส่วนการหาทางที่จะ จัดทำประชามติ สองครั้งเอามารวมเป็นครั้งเดียว มีความสำคัญมากเงื่อนไขสำคัญมากก็คือพรรคการเมืองต่างๆจะต้องหารือและได้รับความร่วมมือ จากรัฐบาล ได้รับ การ ร่วมมือจากรัฐบาลที่มีความตั้งใจจริงที่จะทำให้เกิดการ แก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้น
ครับเชิญครับมีอะไรคำถามไหมครับ